กินข้าวผักกันนะ ก็เลยพี่น้องเขาตั้งโต๊ะนี่นั่นหรอ กินข้าวผักกันนะ อันนั้นเป็นอย่างถั่วพูนะ ต้องการ ปันดอยได้กินผักฮี้นะเนาะ
ก็
ที่ปุ่นก็เลยกิน
ตัวมามากอะ ของพี่อะ
มาก มากหมดอะ มีผักตูอันกินมาได้อะ กินลอยๆ กินน้ำเยี่ยมมาข้าว ใจดีมากินข้าวด้วย น้องฟ้า <coughs> เมื่อวานมาก่อ เมื่อวันนั้นน่ะมา วันนั้นสลองน่ะมาเนาะ มันหยุดงานวันนั้นน่ะ คนยางกันนั่น
พี่หมิวบอกว่า เหมือนนะ
อ๋อ วันนั้นเนาะ
ว่า
ก็มามา
เปิดพัดลมกินข้าวได้ยังคะโว้ย ไปแล้วเหรอคะ ไปแล้ว ไปพัดลม
พี่ตัวใดพัดลมอะ ตัวใหญ่นั่นนะเนาะ ข้างหลังนั่นนะ เอาแต่วันใส่น้ำเย็นนะ น้ำเย็นดีไปเหมือนกันนะนะ